ทักษะการอ่านภาษาไทย ระดับชั้นประถมวัยปีที่หนึ่ง โรงเรียนปีชานุศาสตร์ การอ่านพยัญชนะไทยผสมสระอี เรียนรู้สระ สระอีมีหนึ่งขีด ภาพที่เด็กๆเห็นคือภาพสี แทนค่ารูปภาพกับตัวพยัญชนะไทย ภาพเสือแทนพยัญชนะไทยคือสอเสือ และเมื่อเรานำสอเสือมาผสมสระอี จึงอ่านว่าสออีสี เด็กๆติดตามรับชมกันต่อ ว่าเราจะนำตัวพยัญชนะไทยมาผสมกับสระตัวใด แล้วพบกันใหม่ในหน่วยต่อไปค่ะ